สวัสดีครับ ผมครูเทอดศักดิ์ เจริญนวรัตน์ วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ขอนำเสนอในรายวิชา งานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น เรื่องตัวเก็บประจุไฟฟ้า หรือคาปาซิเตอร์ เราจะมาเรียนในหน่วยการสอนที่ 7 อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น ในหัวข้อเรื่อง ตัวเก็บประจุไฟฟ้า หรือคาปาซิเตอร์ โดยมีจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมดังนี้ คือบอกโครงสร้างชนิด เขียนสัญลักษณ์ อธิบายการทำงานของตัวเก็บประจุไฟฟ้าได้ อ่านค่าตัวเก็บประจุไฟฟ้าได้ และก็สามารถคำนวณหาค่าในวงจรการต่อตัวเก็บประจุไฟฟ้าได้ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงเรามีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวเก็บประจุไฟฟ้ามันก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ในการเก็บประจุไฟฟ้าหรือชาร์จ และสามารถคายประจุไฟฟ้าหรือ discharge นะครับ นิยมใช้ในวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป เช่นวงจรกรองกระแสไฟฟ้าหรือฟิลเตอร์ วงจรผ่านสัญญาณหรือวงจรบายพาส วงจรเชื่อมโยงสัญญาณหรือวงจร coupling เป็นต้น ตัวโครงสร้างของตัวเก็บประจุมันจะประกอบไปด้วยแผ่นโลหะตัวนำหรือแผ่นเพจ2แผ่น วางขนานกันนะครับ โดยมีแผ่นไดอิเล็กทริกกั้นอยู่ระหว่างแผ่นเพจทั้งสอง ทีนี้ไอ้ค่าความเก็บประจุนั้นมีค่ามากหรือน้อย นะครับ อันที่หนึ่งก็ได้แก่ ขนาดของพื้นที่หน้าตัดของแผ่นเพจนะครับ ขนาดพื้นที่หน้าตัดของแผ่นเพจ ถ้าพื้นที่หน้าตัดของแผ่นเพจเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะครับ ค่าความจุก็จะสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากนะครับ แต่ถ้าพื้นผิวของแผ่นเพจน้อย ก็จะสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้น้อย อันนั้นหัวข้อที่1อันที่2ก็คือระยะห่างระหว่างแผ่นเพจทั้งสองนะครับ มันก็มีผลต่อค่าความจุของตัวเก็บประจุ ถ้าระยะห่างมันห่างกันมาก ตัวเก็บประจุมันก็จะเก็บประจุได้น้อย แต่ถ้ามันชิดกันมันจะเก็บประจุได้มาก และหัวข้อที่3ก็คือชนิดของวัสดุที่ใช้ทำแผ่นไดอิเล็กทริกนะครับ ก็คือแผ่นที่มันกั้นระหว่างแผ่นเพจทั้งสอง วัสดุที่ใช้ทำแผ่นไดอิเล็กทริกหรือแผ่นฉนวนเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่ต่างชนิดกัน และมันก็จะมีคุณสมบัติที่ทำให้เกิดความจุที่แตกต่างกันนะครับ ทั้งนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับค่าคงที่ของไดอิเล็กทริกหรือ dielectric constant นะครับ Dielectric constant นั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับค่าวัสดุชนิดของวัสดุต่างๆว่าแต่ละตัวนั้นมันจะมีค่าไดอิเล็กตริกเท่าไหร่ เช่นอากาศก็จะมีค่าไดอิเล็กตริกเท่ากับ 1 นะครับ โพลีไพโพลีน 2.2 ถึง 2.3 โพลีสไตรีน 2.5 ถึง 4 ไมล่า 3 กระดาษ paper ใน 4 ไมก้า 5.4 ถึง 8.7 แทนทาลัม 11 เซรามิก 80 ถึง 1,200 นะครับ นี่โครงสร้างของตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุจะมีโครงสร้างตรงนี้คือ 1. แผ่นตัวนำ2แผ่นที่วางขนานกันเรียกว่าแผ่นเพลท 2. ฉนวนกั้นระหว่างแผ่นเพลทตัวนำทั้งสองเรียกว่าไดอิเล็กตริก เช่นอากาศพลาสติกกระดาษยางไมก้าเซรามิกเป็นต้น อันที่3ก็จะเป็นสายไฟหรือลวดตัวนำที่จะต่อออกจากแผ่นตัวนำทั้งสองออกมาภายนอกเพื่อต่อกับวงจร ลักษณะโครงสร้างของตัวเก็บประจุ สัญลักษณ์จากรูปโครงสร้างของตัวเก็บประจุเห็นว่า โครงสร้างประกอบด้วยแผ่นเพจซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นสีน้ำเงิน นะครับแล้วไดอิเล็กตริกซึ่งกั้นระหว่างแผ่นเพจก็จะเป็นลักษณะของสีเขียวซึ่งจะกั้นอยู่ระหว่างแผ่นเพจ แล้วก็จะมีลวดตัวนำต่อจากแผ่นเพจออกมาภายนอกเพื่อต่อกับวงจรภายนอกถูกนะครับเมื่อ โครงสร้างประกอบด้วยแผ่นเพจเพราะนั้นรูปสัญลักษณ์ก็จะมีลักษณะตามรูปนะครับคือในลักษณะกอไก่ก็คือตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่นะครับแบบไม่มีขั้วก็จะเป็นลักษณะแผ่นเพจวางขนานกัน หรือขอไข่ตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้ก็คือมีหัวลูกศร ที่สามารถปรับค่าหรือเปลี่ยนแปลงค่าได้ส่วนรูปคอควายนั้นจะเป็นลักษณะตัวเก็บประจุซึ่งมีขั้วก็คือขั้วบวกขั้วลบ เพราะนั้นเวลาใช้งานก็ต้องต่อให้ถูกขั้วด้วย ส่วนงองูนั้นจะเป็นตัวเก็บประจุซึ่งจะสามารถปรับค่าได้2จุดนะครับ ก็จะใช้ในงาน ปรับ หาคลื่นในเครื่องรับวิทยุแบบเก่า นี่ค่าความจุและอัตราทนแรงดันไฟของตัวเก็บประจุ ค่าความจุของตัวเก็บประจุนะครับมันก็คือความสามารถในการเก็บประจุไฟฟ้า มีหน่วยเป็นฟารัด ใช้ตัวอักษร F นะครับแทนฟารัด ตัวเก็บประจุที่มีความสามารถในการเก็บประจุได้1ฟารัดมันก็หมายถึงว่าเราจ่ายแรงเคลื่อน1โวลต์จ่ายกระแส1แอมป์ ในเวลา1นาที ให้กับแผ่นเพจทั้งสองแล้วสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้1คูลอมป์ หน่วย 1 ฟารัดนั้นจะเท่ากับ แปลงเป็นหน่วยย่อยก็เท่ากับ 1 ล้านไมโครฟารัด หรือ 1 ไมโครฟารัดก็จะเท่ากับ 1,000 นาโนฟารัด หรือ 1 นาโนฟารัดก็จะเท่ากับ 1,000 พิโคฟารัด ส่วนอัตราทนแรงดันไฟของตัวเก็บประจุนั้น มันก็จะขึ้นอยู่กับ ตัวเก็บประจุแต่ละตัวที่เขาสร้างแล้วก็ผลิตขึ้นมา ถ้าเราเอาไปใช้ที่มีค่าแรงดันไฟเกินสูงเกินจากตัวเก็บประจุที่จะสามารถทนได้ แผ่นเพจหรือแผ่นไดอิเล็กทริกเนี่ย แผ่นเพจ มันก็จะ ทำให้แผ่นไดอิเล็กทริกเสียหาย เกิดการอาร์คขึ้นระหว่างตัวนำทั้งสอง เป็นผลทำให้ตัวเก็บประจุเนี่ยเสียหายได้ อัตราทนแรงดันไฟของตัวเก็บประจุจะบอกเป็นค่าแรงดันไฟตรงนะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์ หรือเขาเรียก working voltage ใช้ตัวย่อ WV
ตัวเก็บประจุที่ผลิตมามีหลายชนิด เราสามารถแบ่งตัวเก็บประจุตามลักษณะโครงสร้างของสาร ที่นำมาใช้เป็นไดอิเล็กทริกได้ 3 แบบคือ 1. ตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่ Fixed Capacitor 2. ตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้ Variable Capacitor และ 3. ตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้ Select Capacitor
ตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่หรือ Fixed Capacitor ตัวเก็บประจุแบบค่าคงที่นี้ค่าตัวเก็บประจุก็มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ ตัวเก็บประจุแบบนี้ผลิตขึ้นมาหลายชนิดตามชนิดของวัสดุที่ใช้ทำแผ่นไดอิเล็กทริก และก็จะเรียกชื่อตามแผ่นไดอิเล็กทริกที่เอามาทำ แบบที่ 2 จะเป็นตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้ Variable Capacitor ตัวเก็บประจุแบบปรับค่าได้ คือตัวเก็บประจุที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าความจุ ตามการเคลื่อนที่ของแกนหมุน โครงสร้างของ ตัวเก็บประจุแบบนี้มันก็จะประกอบไปด้วยโลหะ 2 แผ่นหรือมากกว่าวางใกล้กัน แผ่นหนึ่งจะอยู่กับที่ส่วนอีกแผ่นหนึ่งจะเคลื่อนที่ได้ ส่วนไดอิเล็กทริกที่ใช้มีหลายชนิดก็คืออาจจะใช้อากาศหรือไมก้าหรือพลาสติก เป็นต้น
แบบที่ 3 จะเป็นตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้ Select Capacitor ตัวเก็บประจุแบบเลือกค่าได้นี้มันก็คือตัวเก็บประจุที่เขาสร้าง ค่าความจุ หลายๆค่าไว้อยู่ภายในตัวเดียวกัน โดยมีขาลบเป็นขาร่วม ซึ่งใช้ร่วมกันได้ เวลาที่เราจะใช้ค่าใดเราก็เลือกขา นั้นหรือคู่นั้นเพื่อเอาไปใช้งาน การอ่านค่าตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุที่ผลิตออกมาในปัจจุบันส่วนใหญ่จะพิมพ์บอกค่าความจุของตัวเก็บประจุออกมาเป็น2แบบคือ 1. แบบแสดงค่าความจุออกมาโดยตรง 2. แบบแสดงค่าความจุออกมาเป็นรหัสตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวเก็บประจุส่วนใหญ่มักพิมพ์ตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษลงบนตัวเก็บประจุโดยตรง โดยค่าการเก็บประจุจะแสดงเป็นหน่วยไมโครฟาราด และแสดงค่าอัตราทนแรงดันไฟตรงเป็นโวลต์ แสดงค่าความผิดพลาดเป็นรหัสตัว อักษรภาษาอังกฤษ เช่นตามตารางคุณเห็นว่า D ค่าความผิดพลาด 5% F 1% G 2% H 2.5 J 5% K 10% และก็ M 20% ส่วนตัวอักษรตัวที่ 2 A ก็คืออัตราทนแรงดันไฟ ก็คือ 50 โวลต์นะครับ ไฟตรงนะครับ VDC โวลต์ DC B 125 โวลต์ C 160 โวลต์ D 250 โวลต์ E 350 โวลต์ G 700 โวลต์ และ H 1000 โวลต์ DC นะครับ ตัวเก็บประจุบางชนิดมันจะมีขนาดเล็กนะครับ เช่นแบบเซรามิก ทีนี้เวลาพิมพ์ค่าออกมาเขาก็จะมักพิมพ์รหัสเป็นตัวเลข ซึ่งไม่ได้ระบุหน่วยของค่าความจุและอัตราทนแรงดันไฟ มาให้ วิธีการดูหน่วยค่าความจุก็ทำได้โดย บอกมาเป็นตัวเลขที่มีจุดทศนิยม แสดงว่ามีหน่วยเป็นไมโครฟาราด เช่น 0.01 0.07 0.047 แต่ถ้าแสดงตัวเลขจำนวนเต็มที่ไม่มีจุดทศนิยม หน่วยของประจุจะเป็นพิโคฟาราด โดยวิธีการอ่านตัวเลข 2 ตัวแรกจะเป็นค่าความจุ ตัวเลขตัวที่ 3 จะเป็นค่าทวีคูณและเปอร์เซ็นต์ค่าผิดพลาด นิยมออกบอกมาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น J มีค่าความผิดพลาดบวกลบ 5% K บวกลบ 10% L บวกลบ 15% M บวกลบ 20%
เช่นตัวอย่าง 2A473K ตัวเก็บประจุนี้สามารถอ่านค่าได้ดังนี้ ก็คือ 4 หมายถึงตัวตั้งตัวที่ 1 7 หมายถึงตัวตั้งตัวที่ 2 3 ก็คือ 10 ยกกำลัง 3 หรือคูณด้วย 1,000 เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถอ่านค่า ตัวเก็บประจุตัวนี้ได้เท่ากับ 47,000 หน่วยก็จะเป็น PF หรือ พิโคฟาราด นะครับ ถ้าเราจะแปลงหน่วยจาก PF เป็นไมโครก็คือ 0.047 ไมโครฟาราดนะครับ ส่วน A ก็หมายถึงค่าอัตราทนแรงดันไฟ จากตารางก็คือ 50 โวลต์ K ก็คือค่าผิดพลาด ก็บวกลบ 10% เพราะฉะนั้นค่าความจุของตัวเก็บประจุตัวนี้ก็คือ 47,000 PF หรือ 0.047 ไมโครฟาราด อัตราทนแรงดันไฟ 50 โวลต์ มีค่าความผิดพลาด 10% ต่อไปการต่อตัวเก็บประจุ เพราะว่าตัวเก็บประจุที่เขาผลิตมานั้น มันจะผลิตมาเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการได้ค่าตามที่เราต้องการ เราต้องเอาตัวเก็บประจุมาต่อ ลักษณะการต่อวงจรจะมีลักษณะการต่อ 3 แบบคือ แบบที่ 1 นั้นจะเป็นแบบอนุกรม แบบที่ 2 แบบขนาน และแบบที่ 3 แบบผสม แบบที่ 1 การต่อวงจรแบบอนุกรมนั้นก็คือการนำตัวเก็บประจุตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป มาต่ออนุกรมหรือต่ออันดับกัน ผลของการต่อวงจรตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนั้น ค่าความจุ ของตัวเก็บประจุจะมีค่าความจุลดลง แต่อัตราทนแรงดันไฟ จะสูงขึ้น นะครับ ตามสูตรเราหาค่าความจุของวงจรอนุกรมของตัวเก็บประจุก็คือสูตรเศษ1ส่วน CT เท่ากับเศษ1ส่วน C1 บวกเศษ1ส่วน C2 บวก จนถึงเศษ1ส่วน CN ลักษณะการต่อวงจรตามรูป ส่วนแบบที่ 2 เป็นการต่อวงจรแบบขนาน ก็คือการนำเอาตัวเก็บประจุตั้งแต่2ตัวขึ้นไปมาต่อขนานกัน การต่อลักษณะนี้ จะทำให้มีค่าความจุเพิ่มขึ้น และอัตราทนแรงไฟมันจะมีค่าเท่ากับค่าอัตราทนแรงไฟของตัวที่มีค่า ทนแรงดันไฟน้อยที่สุด นะครับ โดย เราสามารถหาค่าความจุ รวม ของการต่อวงจรแบบขนานได้โดยใช้สูตร CT เท่ากับ C1 บวก C2 บวก C3 บวกจนถึง CN ลักษณะการต่อแบบขนานก็ตามรูปตามวงจร
ส่วนแบบผสมแบบที่ 3 นั้น ก็คือการนำเอาตัวเก็บประจุ ทั้งต่อแบบอนุกรมและต่อแบบขนาน มาต่อในวงจรเดียวกัน เราเวลาการคำนวณเราก็ต้องดูว่าส่วนใดที่ วงจรนั้นขนานเราก็ต้องใช้สูตร ตัวเก็บประจุขนาน นะครับ ส่วนวงจรตรงไหนที่มันอนุกรมเราต้องใช้สูตรอนุกรมเอามาใช้ เพราะนั้นก็ต้องใช้ทั้งสูตรทั้งสอง แบบเอามาใช้ร่วมกันในการหาค่าความจุ 7.2 จงหาค่าความจุรวมของวงจรแบบผสมนะครับ เราจะเห็นจากวงจร เราเห็นว่า C2 กับ C3 นั้นมันต่อขนานกันนะครับ แล้วก็เอามาอนุกรมกับ C1 เพราะนั้นเราจะหา ค่าความจุรวมของวงจรขนานซะก่อนก็คือ CT เท่ากับ C1 บวกC2 บวก C3 เพราะนั้น C2 เท่ากับ 4 ไมโคร C3 เท่ากับ 5 ไมโคร เพราะนั้น CT รวม ก็จะได้เท่ากับ 9 ไมโครฟาราด จากนั้นก็จะเอามาอนุกรมกับ C1 เพราะนั้น เราก็ใช้สูตรในการคำนวณเศษ1ส่วน CT เท่ากับเศษ1ส่วน C1 บวกเศษ1ส่วน C2 ก็แทนค่าเศษ1ส่วน6บวกด้วยเศษ1ส่วน9ไมโคร นะครับ หาครนก็ได้3บวก2ส่วน18ไมโครฟาราด นะครับ ก็ได้5ส่วน18จากนั้นกลับเศษเป็นส่วนก็18ส่วน5เราก็จะได้ค่าความจุรวม CT เท่ากับ 3.6 ไมโครฟาราด เพราะนั้นค่าความจุรวมของ C ในวงจรแบบผสมนี้ก็จะได้เท่ากับ 3.6 ไมโครฟาราด สรุปตัวเก็บประจุก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เก็บประจุและคายประจุไฟฟ้านะครับ ซึ่งใช้ในวงจรฟิลเตอร์ วงจรกรองกระแส วงจร coupling วงจรเชื่อมต่อสัญญาณหรือวงจรบายพาส ตัวเก็บประจุ แบ่งออกเป็น 3 แบบก็คือแบบคงที่แบบเปลี่ยนค่าได้ แล้วก็แบบเลือกค่าได้ ตัวเก็บประจุมันก็จะมีหน่วยเป็นฟาราดหน่วยใหญ่ หน่วยไมโครฟาราด นาโนฟาราด แล้วก็พิโกฟาราด การต่อตัวเก็บประจุก็จะมี 3 แบบก็คือแบบอนุกรม แบบขนาน แล้วก็แบบผสม โดยมีสูตรอนุกรมก็คือเศษ1ส่วน CT เท่ากับเศษ1ส่วน C1 บวกเศษ1ส่วน C2 บวกจนถึงเศษ1ส่วน Cn
สูตรในวงจรขนานก็ CT เท่ากับ C1 บวก C2 บวก C3 จนถึงบวก Cn ส่วนการต่อวงจรแบบผสมนั้นก็ต้องพิจารณาว่าส่วนใดที่ตัวเก็บประจุนั้นต่ออนุกรมเราก็ใช้สูตรอนุกรม ส่วนใดที่มันต่อขนานเราก็ต้องใช้สูตรที่มันต่อขนาน ในการคำนวณหาค่า การเก็บประจุของตัวเก็บประจุ ก็จบสรุป นะครับ นักศึกษาก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนในเอกสารประกอบการสอนและ ทำแบบทดสอบหลังเรียน ใน Google Form ซึ่งครูจะส่งลิงก์ไปให้ นะครับ มีใครสงสัย ในหัวข้อที่ครูสอนเรื่องตัวเก็บประจุไหมครับ ไม่มีนะครับ ครับก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทำแบบทดสอบส่งนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ